สวัสดีครับ อันนี้เป็นการประกอบ ปลอกขานะครับ อันนี้คือเรา วางมันแผ่เอาไว้ นะครับ โดยที่ ตัว ขาเท้าเนี่ยจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือตัวโลโก้เนี่ยหันตามปกตินะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น ตัวเก็บสาย นะครับ เราก็ พลิกกลับด้านมานะครับ ให้ตัวช่องเนี่ยอยู่ด้านบน นะครับ แล้วก็ใส่ตัว ปลอกลงไป ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องถอดทุกครั้งก็ได้นะครับ พอใส่เสร็จนะครับ ก็มาดูที่สายกัน นะครับ โดยที่ตัวสายจะเป็นแบบนี้ นะครับ จะมีทั้งหมด 6 ชิ้น ครับ เราเอาสายที่สั้นที่สุดเนี่ยไว้ข้างบน นะครับ ข้างบนหมายถึงตัวนี้จะเป็นฝั่ง ต้นขานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งปลายเท้า นะครับ ก็ กดเข้าไปให้ครบนะครับ ทั้ง 6 ชิ้น โดยที่เราสามารถที่จะ เอามือหรือเอานิ้วรองอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ เพื่อให้มันเข้าที่ พอเสร็จนะครับ เราก็ ปิดลงไปนะครับ จะสังเกตว่า ช่องบนสุดนะครับ คือช่องอันเส้นสั้นสุดตรงต้นขาครับ บางทีมันอาจจะบิด นิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็บิดให้มันตรง หรือว่าบางทีตอนใช้งานเนี่ยมันงอ นะครับ เราก็ใช้วิธีบิดตรงนี้ครับ เข้า นะครับ แล้วเราก็ปิด มันจะเป็น ตีนตุ๊กแกนะครับ โอเค อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยละ นะครับสำหรับสาย ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ แล้วเราก็เอาฝั่งนี้ครับ มันจะเป็นซิปนะครับ เราก็เอาเท้า ใส่เข้าไป นะครับ เราก็ดึงให้ ฝั่งนี้เนี่ย มันขึ้นมาถึงตัว V นะครับ แล้วก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ตรงประมาณ ตรงก้น นะครับ ก็ จับให้มันตรงนะครับ อย่าให้มันพับเข้าไปแบบนี้ เพราะว่าเวลาพองเนี่ย มันจะไม่พองเต็มที่ นะครับ เราก็จับตรงนี้เข้าไป ส่วนที่ผมอยู่มือตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนตรงก้น นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นส่วนของ ตรงต้นขาที่เป็นตรง V ขึ้นมาครับ ที่ส่วนต่อกับสะโพก ครับ อันนี้ก็ประกอบตรง ปลอกขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนในการเก็บนะครับ เราก็สามารถที่จะม้วน พับเก็บอันนี้เข้าไปได้เลย นะครับ อันนี้ปุ๊บแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลย หรือถ้าเกิดเราต้องการจะถอดนะครับ เรา สามารถที่จะดึง พวกนี้ออกมาเก็บได้นะครับ วิธีการดึงเนี่ยก็คือเราถอดตีนตุ๊กแกตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ย แนะนำว่าให้ใช้2มือนะครับ มือหนึ่งกดเอาไว้อีกมือหนึ่งเนี่ยจับตรงพลาสติกสีเทาที่มันเป็นแข็งๆนะครับ แล้วก็หมุน หมุนค่อยๆหมุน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 แล้วมันก็จะเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาเอง นะครับ โดยที่ ต้องระวังไม่เป็นการกระชากสายออกมาแบบนี้นะครับ เป็นการจับตรงนี้ก็คือให้จับตรงตัวสีเทาที่เป็นพลาสติกแข็งในการถอด ครับ